ใช่แล้วค่ะ หัวหน้าห้องพูดถูกแล้ว ท่านอาจารย์จะปล่อยพวกมันไปไม่ได้นะคะ อืม อ่าในเมื่อพูดกันแบบนั้น อืม ก็ได้ เฮ้ย ไอเอสตัวบุยนั่นน่ะ มันจะตามมาพวกเราทันอีกหรือเปล่านะ ไหนลองหันไปดูหน่อยสิฮ่าไม่หรอกครับ ถ้ามันเหาะตามมาทันจริงๆก็ มันเองก็ไม่น่าจะทำหน้าอัปลักษณ์แบบมันออกมาหรอกครับ หัวหน้าฮ่า ฮ่าพวกเรากระโดดพุ่งออกมามัวรอไอวีเอสตัวบุยบ้านั่น ถ้ามันทำปฏิกิริยาแบบนั้นป่านนี้พวกเราเองก็คงน่าจะอยู่ออกไปไกลหลายหมื่นแสนแล้วนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะนั่นมันอะไรน่ะ เอ่อ ทำอะไรกันน่ะ ฉันเองก็เริ่มงงๆแล้วนะ เอ๊ะ อะไรน่ะ ทำไมเอสตัวบุยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ อ้า อะไรกันนี่ทำไมเอสตัวบุยมันตามมาทันน่ะ เฮ้ย แกเป็นคนบอกมาเองเหรอว่ามันตามมาไม่ทันน่ะ เฮ้ย เป็นรองหัวหน้ากูได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้ย ลอง ลองหาวิธีที่จะ เอ่อ ทำให้เอสตัวบุยออกห่างจากเอสตัวบุยให้ได้ก่อนนะครับ ฮ่า ฟิว ฟิว ฮ่า ใช่ ไม่ใช่ว่ามันเหาะกลางอวกาศได้งั้นเหรอ อืม เมื่อกี้ข้าเหมือนจะเห็นโลกนะครับ อ่า ไม่ใช่ว่ามันตามพวกเรามาทันเองงั้นเหรอ แต่ทำไมเหมือนพวกเรายังหมุนอยู่กับที่ต่างหากล่ะ อืม หรือว่ายานของเราจะเกิดเหตุขัดข้องนะ อืม ทุกอย่างมันเองก็น่าจะปกติดีนะครับ เออข้าจะไม่เชื่ออะไรอีกแล้ว นี่มันอะไรกันแน่ทำไมพวกเราหมุนอยู่ตรงนี้กันไปเรื่อยๆล่ะ อ่า พิวพิว อะ อะไรเนี่ย ว่าไงนะ ทำไมเจอโลกอีกแล้วล่ะ เป็นไปไม่ได้ ทำไม ถึงออกไปจากตรงนี้ไม่ได้กันนะ อ่า อ่า นี่ นี่มันเล่นอะไรกันวะ อืม เอ๊ะ อะไรน่ะ เวนเอ้ย อืม ไอ้มันลงมือแล้วสินะ อาจารย์หยานเลิกเล่นแบบนี้ได้สักทีแล้วน่า ปล่อยพวกมันไปเถอะ อืม ก็ได้ก็ได้ ไอ้มดปวกเอ้ย งั้นก่อนที่จะปล่อยพวกแกไป ขอโทษก่อนแล้วค่อยไปก็แล้วกันนะ ฟุบ ฮู้กระบี่ตัดอากาศ ฟิวตูม อ้า ตูมตัดอวกาศเลยเฮียไม่ใช่ตัดอากาศและตัดอวกาศเลย เวนเอ้ยยังมีผู้มีฝีมือชั้นยอดอีกคนงั้นเหรอเนี่ย อ่า ขับปิวปิวเลย ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วผมจะไม่มาแล้วเอ็ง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  บ้าบ้าน่ามิติอวกาศถูกทำลายแหลกละเอียดเป็นรูเลยงั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่จริงนะ บนโลกนี้ยังมีผู้คุ้มครองที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่อีกด้วยงั้นเหรอทำไมเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยล่ะโอ้โหตกใจมาก เออไหนหันกลับไปดูหน่อยสิใคร อืมมองหน้าทำไม เฮ้อไม่ต้องดูแล้วล่ะมันจบแล้วกลับไปได้แล้วแค่นี้งั้นเหรอเสร็จสิ้นหมดแล้วงั้นเหรออ่าดูท่าแล้วไอ้พ่อหนุ่มชุดดำโบราณนั่นน่าจะแข็งแกร่งกว่าพวกเราหลายเท่าเลยลุงนี้กลับไปนอนตั้งแต่แรกน่าจะดีกว่านะนี่นายน่ะไปเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยให้ สำเร็จแล้วอาจารย์นี่ ฮ่าฮ่าเป็นเพราะอาจารย์นั่นแข็งแกร่งยังไงล่ะเฮ้อเห็นไหมเขาใช้แค่ทักษะเดียวก็จัดการได้แล้วเอาล่ะหยุดพูดได้แล้วก็กลับไปฝึกต่อฟิว landing แม่งเอ้ยโลกนี้น่ากลัวชิบหายอี โอ้ทุยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้งเลย ฮะเสี่ยวกวางนั่นนายใช่หรือเปล่าโอ้พระเจ้านายยังมีชีวิตอยู่โอ้หัวหน้านี่เองเจ้าสองตัวนี้ที่อยู่บนพื้นน่ะผมขอมอบให้กับท่านจัดการเลยก็แล้วกันนะครับเอา เออ เรื่องก่อนหน้านี้น่ะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเหรอทุกคนทุกคนเข้าใจผิดนะว่านายยอมเสียชีวิตตายไปซะแล้วนะเฮ้ยนี่อ่ะพาส่งไอ้สองพวกนี้น่ะไปที่เฮดิสซะค่ะครับครับรับทราบครับบอส เออเป็นเพราะเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงผมเลยมีชีวิตรอดมาได้แต่จะว่าไปแล้วเมื่อครู่นี้คนที่ทำลายอวกาศนั่นเป็นใครงั้นเหรออ่าคงจะเป็นมหาเซียนอันดับที่สองแหละมั้งเสี่ยวหลงงั้นเหรออ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสี่ยวหลงเป็นฮีโร่ที่จะเพิ่งเข้ามาใหม่ต่างหากล่ะเป็นเพิ่งเข้ามาใหม่ในปีนี้เลยต่างหากล่ะแล้วก็ทำเอ่ออุปกรณ์ร้ายแรงมากเลยอย่าไปท้าสู้เด็ดขาดนะ อืมน่าสนใจมากเลยนะถ้าท่านพูดถึงขนาดนั้นโอ้ไอพ่อหนุ่มชุดดำนั่นช่างหัวมันเถอะเดี๋ยวค่อยหาโอกาสสักครั้งแล้วค่อยไปประลองฝีมือกับเอ่อวีรบุรุษเมื่อครู่สักหน่อยดูก็แล้วกันนะดูซิว่าจะแข็งแกร่งสักขนาดไหนกันนะเฮ้ยอะไรกันนะนี่แกพูดอะไรนะฉันได้ยินคำว่าแกจะไปสู้กับเขางั้นเหรอ เฮ้ย ของขึ้นไอ้เวนเอ้ยแกนี่เลิกเล่นแบบนี้เดี๋ยวแล้วนะผ่านไปสองปียังไม่รู้เลยนะว่าอีกครึ่งเมืองน่ะยังไปอยู่ในอวกาศเลยนะพวกบ้าพลังอย่างเจ้าเนี่ยเลิกต่อสู้กันเองสักทีได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าพวกมึงต่อสู้กันกูรู้เลยว่าประเทศทั้งประเทศเนี่ยอาจจะไปอยู่ในอวกาศก็ได้อ่าฮะผมเองก็แค่ล้อเล่นต่างหากล่ะอีกอย่างหนึ่งผมออกมาก็เพราะว่ามีธุระต่างหากล่ะ คนอย่างแกเนี่ยนะจะมีธุระมาทำด้วยหรือว่าเอ่อแกจะได้ไปตกหลุมรักแม่สาวฮีโร่คนไหนอีกเข้าหรือเปล่าล่ะอืม ฮ่าดูจากคำพูดของท่านที่พูดออกมาสินี่ผมเป็นผู้ชายเร็วๆแบบนั้นเลยงั้นเหรอเนี่ยเออสิเออใช่ เออหัวหน้าไองานไล่ล่าปีศาจร้ายระดับโลกใกล้จะจัดขึ้นอีกแล้วใช่หรือเปล่าครับอ่าก็ฮะก็สามปีแล้วนะมันเองก็จะออกมาทีดังนั้นงานไล่ล่าปีศาจครั้งนี้อีกแค่สองเดือนเองก็จะถูกจัดขึ้นนอกจากนี้ยังจะเป็นการสั่นสะเทือนของวงการฮีโร่ครั้งใหญ่อีกแล้วก็ถือว่ายังเป็นการจัดอันดับให้กับฮีโร่ต่างๆด้วยนะทำให้ซูเปอร์แมนทำไมซูเปอร์แมนอย่างมึงน่ะ ที่เป็นระดับเทพเซียนอย่างแกไอ้แอสเวยอย่างแกถึงได้อยากจะเข้าร่วมงานนี่ด้วยวะอืมฉันละสงสัยจริงๆเลยอ่าผมเองก็แค่กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงนะเพราะเออว่าระบบของผมนั้นได้แจ้งมาว่าจะมีเอ่อ ภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอยู่บนโลกนะผมเองก็เลยตื่นขึ้นมายังไงล่ะท่านหัวหน้าท่านคิดว่ามันจะเป็นใครอีกล่ะอะอะอะไรกันนะก็วิกฤตที่เพิ่งถูกแก้แก้ไขไปแล้วไม่ใช่หรือไงนั่นมันไม่ใช่วิกฤตหรือไงเนี่ยเอเลี่ยนที่บุกมาพร้อมกับเอ่อลำแสงเอเลี่ยนลำแสง laser beam อ่ะไม่ใช่เหรอท่านคิดว่าไอ้ขยะสองตัวที่นอนอยู่บนพื้นนี่มันจะแข็งแกร่งเหมือนกับภัยพิบัติที่เอ่อระบบของผมแจ้งมางั้นเหรอพวกนั้นน่ะมันไม่ได้สักครึ่งของพวกปีศาจเลยด้วยซ้ำนะครับเห็นไหมเนี่ยนอนแอ่งๆเหมือนหมาอยู่เนี่ย อืมถ้าไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแล้วมันจะเป็นอะไรอีกล่ะอืมฮะอะไรนะเสี่ยวกวางนี่แกกำลังจะบอกว่าเฮ้ยอ่าท่านหัวหน้านี่ปราดเปรื่องอย่างที่คิดไว้เลยนะครับเฮ้ยใช่แล้วล่ะครับในเมื่อผมยังมีชีวิตอยู่ไอ้เจ้าหมอนั่นเองก็ยังไม่ตายเหมือนกันล่ะครับราชาแห่ง Monster King กูกูฮาวซือไอ้ก็จบกันไปแล้วล่ะทุกคนก็ คลิปเสียงนี้อาจจะเบาๆหรือดังๆหรือไม่ค่อยชัดหรือทำไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้มันเองก็ดึกมากแล้วนะครับผมเองก็ทำตอนดึกๆเลยนะครับสำหรับในวันนี้ผมเองก็ทำสองคลิปเลยนะก็เพื่อที่จะเอ่อลงชดเชยในครั้งที่แล้วนะครับโอเคก็สำหรับในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนไปนอนแล้วล่ะบ๊ายบาย